ช่วงแลหน้าประเทศไทย
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับแลหน้าไปกับพวกเรายังอยู่กับพวกเราทีมข่าวหัวเห็ดพี่นาอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่นาครับ
สวัสดีค่ะคุณต้นและท่านผู้ฟัง
ครับผม ดูส่องสถานการณ์แล้วมันแลหน้ายังไงฮะพี่นา
สัปดาห์ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนลุงตู่ก็มันงุมมางาหราแล้วก็ถูกมารุมมาตุ้มอยู่กับเรื่อง ปัญหาเดิมๆคือโควิดเนี่ยนะ แล้วก็
อืมครับ
หลังจากที่ ต้องถูก รุมเร้า แล้วก็ นายกรัฐมนตรีก็เป็นอย่างตอน ก่อนที่จะออกจากถ้ำมาแล้วก็ออกมาบัญชาการอะไรด้วยตัวเองก็ ดูว่าคือกลบเสียงคอรหาว่าเป็นผู้นำภาษาอะไรมัวแต่ไปหลบใน safety zone อยู่กับบ้านแล้วก็มันจะตามเท่าทันสถานการณ์ได้ยังไงก็ออกมาสั่งการนู่นนี่นั่นแล้วก็ที่สำคัญต้องออกมาหย่าศึกไอ้เรื่อง
อืม อ่า อ่า
ชุดตรวจ เร่งด่วนหรือ ATK เนี่ยนะ
ATK
ที่ทำท่าจะเป็น
โอ้โหเจ้าปัญหาจริงๆอืม
ระเบิดอีกลูกหนึ่งระหว่าง พูดง่ายๆว่าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยกับรัฐบาลกลางคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผอ.สบคเนี่ยดูเหมือนว่า มันจะเดินไม่ไปในทิศทางเดียวกันอีกครั้งหนึ่งคือเรื่องของเรื่อง
เขาไม่ใช่ครม.เดียวกันเนี่ยนะ
ก็ยังสงสัยอยู่เนื่องจากว่ามันไม่ได้ประชุมแบบมอง
อืม
ตารู้ใจกันจริงๆไงใช้ผ่านระบบ
อื ม
video conference อะไรเงี้ย
นะ
ความ
ครับ
ระยะห่างมันอาจจะมี <laughs> เสริมเติมเข้าไปละฮะระยะห่างทางใจก็ต้องดูนะว่าไอชุดตรวจ
ครับ ครับ
ATK เนี่ยจุดจบจะหลบอยู่ที่ตรงไหนเพราะว่าทางกลุ่มแพทย์ชนบทเองก็ยังแฉไม่อยู่นะเอาจริงๆเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่า
อืม
เนื่องจากว่า ผู้ที่ใช้งบประมาณคือสปสช.แล้วก็ส่งผ่านทางในส่วนของ บุคลากรที่เป็นคนทำเรื่องนี้มันก็อยู่ในซีกของแพทย์ชนบทใช่ไหม
อืมครับ
ในขณะที่องค์การเภสัชเองหรืออย.เองแล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะอยู่อีก ขั้วหนึ่งซึ่งก็ไม่ค่อยจะ สอดประสานกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เอาว่ากันจริงๆเรื่อง
อืมครับ
ATK เนี่ยมันก็อาจจะเป็นระเบิดทุกอยู่แล้วเดี๋ยวอาจจะไปบานปลายอยู่ในศึกเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคุณตุ้มเพราะว่าข้อ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีแฉกันทั้งสองด้าน
ครับ
ทางองค์การเภสัชกรรมก็มี คลิปลับที่จะมาขู่ว่า ส่วนของตัวแทนแพทย์ชนบทเนี่ยแหละนะที่มีการล็อกสเปคจะให้เอา1ใน1
อืม
ถึง 2ยี่ห้อที่ เขาบอกว่ามีการสำรวจเราคงราคามาอะไรมาคุณภาพใช้ได้แต่มันไม่อยู่ในแผนื
อ ม
ของในส่วนของ ที่ฝั่ง องค์การเภสัชนะ
ครับ
เหมือนกับว่าจะให้เร่งรัดทางแพทย์ชนบทก็ให้เร่งรัดเหมือนกันแหละจะให้เอายี่ห้อของตัวเหมือนกันแหละแต่ว่าจะไม่ให้มีการ
อืมครับ
ต้องแนบรายละเอียดหรือเอกสารใดๆจะมาแบบวางบนโต๊ะและให้กรรมการ แอปพรูฟเลยแต่ในขณะที่
อืม
อีกขั้วฝั่งหนึ่ง องค์การเภสัชก็ดันไปเอาไอ้ยี่ห้อ เลอผู้เนี่ยที่ว่ามีปัญหา ว่าหูไม่รับรอง
อืมครับ
มันก็เลี่ยงไปตอกย้ำแผลเรื่องของความไม่น่าเชื่อถือในเรื่องของคุณภาพคนก็จึงหลอนมาจากวัคซีนชิโนแวคเนี่ยคือมันเป็นปัญหาความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันไปแล้วนะคุณตุ้มไม่มีความน่าเชื่อถือหลงเหลืออยู่เลยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเครดิตขององค์การเภสัชอย.หรือสาธารณสุขโดยรวมที่ออกมาเนี่ยก็พวกเดียวกันทำงานด้วยกันเป็นด่านหน้ามาด้วยกันยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเองเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วมันก็เคลือบแฝงไปด้วยเรื่องผลประโยชน์เงินทอนอะไรเนี่ยนะ
อืม ครับ
ตรงนั้นต้องไปพิสูจน์กันเพราะเดี๋ยวจะค่อยๆมีการสาวไส้เอาหลักฐานอะไรออกมานั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้น
อ่า
ก็ หลังจากที่ลูกมันเข้าเท้าไปที่นายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนทางแพทย์ชนบทก็รู้สึกคึกคักขึ้นเหมือนกับว่ามีคนถือหางนะแล้วก็จะไม่ต้องดูแหละว่าจะกลายเป็นการเกมประลองวัดใจกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยของ คุณอนุทินชาญวีรกุลอีกครั้งเล็กๆนะและอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์กันอีกทีก็คือในการต่อรองบนเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจอันนี้มันเกี่ยวเนื่องกันคุณตุ้ม
อืม อื มครับครับพี่
นั่นคือเรื่องของปัญหาภายในคือเวลาเรามองเราก็คงมองโควิดเนี่ย
อ่า
เป็นสองขาที่ส่งผลกระทบในเรื่องของ ปัจจัยภายนอกรัฐบาลกับภายในคือในเรื่องของสัมพันธภาพระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเกี่ยวโยงกับเกมในสภา โยงกับการไม่ไว้วางใจในสภานะคุณตุ้ม
อืม ครับ
อันนี้เรามองในภาพที่ว่าคุณตุ้มถามว่าแลหน้าแล้วจะเป็นยังไงสำหรับสัปดาห์นี้ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเนี่ยแต่ที่ ภายนอกสภาก่อนในเรื่องของม็อบไร่ที่ส่งผลกระทบมาจากความไร้ประสิทธิภาพ คือ มันไม่เห็นฝั่งฝันนะคุณตุ้มณเวลานี้คนก็ยังไม่ได้แลเห็น
อืม
ความเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะนำประเทศไทยเดินจุดไหนถึงแม้จะล่าสุดเนี่ยมีความพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เริ่มมีแผนแล้วนะว่า เนี่ยเริ่มมีการทำตัวเลขทำข้อมูลมาจากฝั่งศูนย์ข้อมูลโควิดของรัฐบาลบอกว่า
อืม
ชี้แนะไปว่าเดี๋ยวจะเริ่มเห็นตัวเลขลดวันนี้ลดลงมาจาก 20,000 เหลือ 19,000 กว่าเป็นวันแรก
19,000
ตัวเลขติดเชื้อนะ
อ่า
แล้วก็
อ่า
ส่วน ก็เอามาชี้เป็นพยายามอธิบายกับประชาชนว่าเดี๋ยวจากสัปดาห์นี้ตัวเลขจะเริ่มลงไปขาลงจากเนินสูงสุดเขาว่างั้น นะ
โอ้โหนี่ฟังได้เลยนะตัวเลขเนี่ยนะอืม
บอกว่า จะ นี่ไงก็ยังงงๆอยู่เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ย มีการนำเสนอตัวเลขออกมาเวลาคนไปดูกราฟเนี่ยก็จะดูกันแต่กราฟสรุปที่รัฐบาลเอามาเน้นศบคเอามาเน้นแต่กราฟที่เป็นรายละเอียดเนี่ยนะอันนี้ไม่ได้ไปเอาข้อมูลจากคนอื่นมาเลยนะก็ศูนย์
อืม อ่า
ข้อมูลของโควิดของรัฐบาลเองอ่ะมันจะมีช่องจำนวน ผู้ติดเชื้ออย่างเมื่อวานเนี่ยนะลากตัวเลขของ21เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่บอกว่า
ครับ
20,000 กับ 571ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันได้มีช่องเล็กๆอยู่นะคุณตุ้มช่องเล็กๆที่ว่าเนี่ยก็คือยอดติดเชื้อเข้าข่าย
อ่าครับ อืม
ก็คือจาก ATK จากการตรวจจากชุดตรวจเร็วเนี่ย
อืมอ่า
7,094 ตัวนี้เนี่ยตัวเลขไม่ได้เอาไปรวมกับ
โอ้โห
20,000 กับ 571นั่นนะคุณตุ้ม
โอ้โห
นี่ไงเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันเล่นแร่แปรธาตุได้คุณตุ้มเอาว่าสิริรวมหลงจ้งเนี่ยนะ
ซอยออกมาอ่า อ่า ครับ
ตั้งแต่ ติดเชื้อมา6 เดือน 8 เดือนเนี่ยนะ ตั้งแต่ปี
อืม
63เป็นต้นมาเนี่ยนะสิริรวมเนี่ยมันมีคนตายไปแล้ว 8,000 กว่าแล้วก็มีคนติดเชื้อไปแล้วกับล้านกับ
อืม
9,000 ต้นๆ เนี่ย
อืมครับ
คือมันอยู่ที่มุมการนำเสนอต่อสาธารณะแล้วแหละว่า แต่เชื่อไหมว่าเราเองสื่อมวลชนเองประชาชนเองก็ไม่ได้เชื่อกับตัวเลขที่รัฐบาลเอาออกมา แจ้งให้ทราบหรอกเพราะว่าคิดอยู่แล้วว่าต้องมีหมกมีกฎตัวเลขเนี่ยการแสดงกราฟยังเล่นแร่แปรธาตุซุกซ่อนเอาไว้อย่างนี้แล้วคนจะไปเชื่อถือได้ยังไงคุณตุ้ม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจึงได้บอกว่าก็รอดูว่าสถานการณ์ตัวนี้เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วแต่ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยมันมีกระแสออกมาบอกว่าจะมีการเร่งปิดเกมในห่วงที่เดือนปลายเดือนสิงหาถึงไม่เกินต้นเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นช่วงที่
อ่า อื มครับ
โควิดจะพีคสุดๆก็เลยอาจจะเป็น1ใน
อ่า
2 3ปัจจัยสำคัญที่ ตอนนี้ก็ต้องอินทรับกันออกมาด้วยข้อมูลตัวเลขว่านี่ไงทำกราฟออกมาแล้วนะมันจะเริ่มลงจาก
ดีนะ
ดีแล้วนะเริ่มเนี่ยตัวเลขวันนี้ก็เป็นวันแรก
อ่า
ตัวเลขของวันที่22นี่ก็ใส่ออกมาว่าเป็น 19,000 ลงมาจาก 20,000 ขึ้นมาแล้วนะเป็นครั้งแรกเนี่ยพยายามจะสื่อออกมาอย่างนี้
อืม ครับ
เพื่อจะไปดับกระแส การรุกไล่เพิ่มความชอบธรรมในการไล่ขยโยกรัฐบาลลุงตู่ก่อนเวทีเลือกเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเป็นการพยายามลดควบคู่ไปกับอะไรคุณตุ้มควบคู่ไปกับการลดทอนฉากปะทะเดือดของฝ่ายตำรวจคุณตุ้ม
อืม ครับ อืมก็เมื่อกี้ก็พูดกันว่ามีการปรับยุทธศาสตร์ใหม่
หลังจากมีฉาก นี่ไงคืออยู่ๆเนี่ยสงสัยกันไหมล่ะว่าปกติกระเฮียกระหือรือจะปะทะ
หรือคอนเทนเนอร์ออก อืม
จะฆ่าจะแกงไอเด็กแว้น
หอมบวก
ไอ้ว่าจริงๆแล้วไอ้แว้นตรงดินแดงอะไรนั่นมันสมรภูมินั้นมันก็ไม่ใช่ม็อบนะจะเรียกเป็นขาแว้นเป็นพวก
อ่า อืม
hardcore จ้องกลุ่มป่วนอะไรก็ไม่รู้นะเป็นกองกำลัง
อ่า
รวมกำลังกันมาจากหลายสายแล้วก็เป็นลักษณะไม่ได้ข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลคืออะไรก็ไม่มีคือจะออกมาเนี่ยเป็นการสร้างฉากปะทะเอาความมันเอาความสะใจประดุจว่าแค้นเคืองกันมาแต่ชาติปางไหนคือมีทั้ง
อ่า อ่า
เด็กที่ติดยามีคดีติดตัวต่างๆนานาแข่งรถซิ่งรถอะไร
อ่า
มีฉี่สีม่วงก็หลายคนแล้วก็มีแก๊งอาชญากรรมนู่นนี่นั่นมันเหมือนเหมือนใครนำสิ่งไม่ดีอะไรมารวมตัวกันเพื่อจะปะทะก่อให้เกิด
อืม
สร้างให้เกิดการเงื่อนไขเกิดภาพของการจราจรเกิดขึ้นเพื่อจะ
อืม
นำไปสู่การใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรงหรืออีกในหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าจะมีหน่วยพิเศษในการสร้างฉากจราจรขึ้นมาทำให้เกิดว่ามันวุ่นวายมากมายแล้วก็สอดรับกับข่าวการเคลื่อนกำลังของ รถถังที่เตรียมเข้ามารองรับสถานการณ์หากจะมีการเผาตรงนั้นเผาตรงนี้ไอ้ฉากที่ว่าเผาบ้านเผาเมืองจะขุดขึ้นมาร้อนกันอีกสักรอบหนึ่งก็ปรากฏว่า
อืม มือมืดเริ่มเพลโผล่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็เริ่มมีพูดกันแต่เนื่องจากว่าไอ้ฉากที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลเริ่มมีการขยับ
อืม
ลุยมากขึ้นในเรื่องของนางโอ้โหตอนนี้ซื้ออุตลุดเลยนะคุณตุ้มนี่ให้ข่าวพาดหัวมาถึงขนาดว่าเตรียมวัคซีนรุ่น2นะ
อ่า อ่า
แหมไอ้120 ล้านโดสค
ไฟเซอร์แอสตราอ่า
นก็ขำอยู่ว่าพอคุณเอารอบที่หนึ่งที่คนที่จำนวนไม่น้อยอีกตั้งหลายสิบล้านที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยเอาให้มันครบก่อนไหม มาปล่อยข่าวให้ดีอกดีใจอีก120ล้านโดสสำหรับวัคซีนรุ่น2เนี่ยนั่นแสดงว่ามันก็ยังจะอยู่ในสถานะ
อืม
ถ้าคิดแบบบ้านๆนะคุณตุ้มแสดงว่า
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับเว็บที่4กับ5อีกหรือเปล่าเนี่ยคุณตุ้ม
โอ้โห ถ้ามีเว็บ
เอามองในแง่ดีมีการเตรียมการ
ถ้ามีเว็บที่ห้านี่
รองรับไง
อืม
แต่นั่นสถานการณ์หมายความว่าถ้าคุณอยู่ภายใต้ขอบเขตของการบริหารจัดการกรอบเดิมๆแบบที่
อืม
เอาง่ายๆว่าไอ้โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยหรือ
อืม
การที่ให้ประชาชนกักตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้านเองอะนะ Home Isolation หรือ
ครับ
Community Isolation อะไรของเขาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้มีประสิทธิผลประสิทธิภาพเต็มร้อยเลยอะนะถ้าระบบบริหารจัดการยัง
อืมฮะ
เหลวเป๋วอยู่ขนาดเนี้ยก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าถ้ามันเกิดตัวเลขปลอมขึ้นมาอย่างที่ว่า แล้วมี ผู้เชี่ยวชาญในวงการแพทย์เขาก็จับตาดูอยู่ว่าสถานการณ์ของประเทศไทยเราตอนนี้เว็บเนี้ยเรามันก็ไปคล้ายคลึงกับในสถานการณ์โควิดในอเมริกาเมื่อรอบที่แล้วนะคุณตุ้ม
อืม ครับ
คือประมาณการว่าช่วงต้นธันวาเนี่ยมันอาจจะดูนิ่งๆทรงๆแล้วพอเชื้อมัน
อืม
คนก็รู้สึกว่ามันเริ่มซาลงแล้วก็จะเริ่มกัดตก ก็จะเริ่มผ่อนคลายล็อกให้ใช้กิจกรรมได้ใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุดก็จะเกิดเชื้อไวรัสมันซ่อนแล้วก็คนก็จะเด้งกลับมาติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกมันก็จะส่อไปว่าเอ๊เนี่ยเขาก็มีการประเมินอยู่เหมือนกันว่า
อืม ฮะ อืม
ไอเวฟ 4เนี่ยมีแน่ๆอยู่แล้วแต่มันอาจจะปะทุแล้วก็พุ่งสะบัดหางกายกลับมาพงหัวกลายมาเป็นเวฟที่5ขึ้นมาในช่วงปลายปีอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะคือไม่อยากให้รัฐบาลเนี่ย
โอ้ ครับ
ประมาทแล้วก็พลาดพลั้งเหมือนไอ้ตอนเริ่มต้นกัดกระดุมเม็ดแรกในช่วงเวฟแรกไง มองว่าเอ้ยไม่มีอะไรสบายรับมือได้แล้วสุดท้ายเป็นไงมันก็บาทะโลอยู่ทุกวันเนี้ยกว่าจะเอาลงอยู่มันไม่ง่ายเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
เหมือนกันคุณตุ้ม สถานการณ์ที่ยังเดินไปไม่ถึงจุดที่จะนำกำลังออกมาก็จริง แต่คุณอย่าลืมว่าม็อบ
อืม
ของกลุ่มคนรุ่นใหม่แล้วก็จะทะยานรวมกับคนที่มันจะอดตายแล้วไม่ได้ตายเพราะติดเชื้อโควิดนะคุณตุ้มสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันไม่ได้มีอะไรขยับ
ครับ
ขยื่น
อืม ครับ
ที่จะพอประทับประทังไปกับไอสถานการณ์โควิดได้เนี่ยต่างหากที่มันจะเป็นเหตุแห่งการตายตายจริงแล้วก็นำมาซึ่งบุคคลผู้คนทุกหมู่ทุกเหล่าทุกกลุ่มทุกสายที่ว่าเป็นแม่น้ำร้อยสายเนี่ยจะมาหลอมรวมกับกลุ่มที่ไม่เอารัฐบาลซึ่งก็พยายามที่จะสลัดไอ้กลุ่มแว้นกลุ่มอะไรที่
อืม อืม
คือพูดง่ายๆว่าเป็นม็อบไม่พึงประสงค์ไม่ใช่ม็อบที่ร่วมอุดมการณ์ในการไล่พลเอกประยุทธ์นะ แต่เนื่องจากว่า
อืม
ม็อบไม่มีใครเป็นเจ้าของจริง ที่แท้จริงเหมือนสมัยก่อนไม่ใช่ม็อบจัดตั้งโดยหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
มันก็เลยพูดกันไม่รู้เรื่องฉะนั้นกลุ่ม แนวหน้าของฝั่งไล่ประยุทธ์ก็คือนำโดยหมู่บ้านทะลุฟ้าก็ต้องพยายามฉีกแล้วก็ กำหนดนโยบายการเคลื่อนไหวแนวทางเคลื่อนไหวของตัวเองให้ชัดเจนทะลุฟ้าไปฟ้องโลกทีนี้ก็ไปโฟกัส เพื่อเป็นการ พูดง่ายๆว่าชี้ให้เห็นตอกย้ำถึงความไม่ชอบธรรมหมดความชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้ที่ว่าใช้กระบวนการยุติธรรมไปแทรกแซงปฏิบัติแบบ
อืม
จัดการกับฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่ชอบธรรมนี่เขาก็จากไปเดินสายยื่นหนังสือต่อสถานทูตจีนสวิสสหรัฐอเมริกาแล้วเมื่อวานล่าสุดก็คือไปยื่นฟ้องต่อ UN เดี๋ยวก็จะมีลักษณะเป็นองค์กรระหว่างประเทศอะไรต่างๆนานาที่จะแลเห็นแล้วล่ะว่าหลักฐานคาตาคุณตุ้ม
ครับ อืมฮะ
ปฏิบัติการปัจดะของคฝ.ที่ผ่านมาเนี่ยหลีกหนีไม่ได้เลยกับการที่คือยุคนี้ปัจจุบันนี้มันไปซุ่มไปซ่อนไปหมกไปเม็ดจะเป็น sniper จะไปยิงใครต่อใครโดยที่มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครเห็นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วว่าในยุคนี้เนี่ย
อืม
มันยุคโซเชียลยุค สื่อสาร ไฮเทค ภาครัฐมีภาคเอกชนภาคประชาชนเขาก็มีได้นะก็เอาพื้นคือถ่ายคลิปเนี่ยเห็นเลยว่าปฏิบัติการของคฝ.มันเกินจากมาตรฐานไปเยอะทั้งในเรื่องของการยิง
ครับ อืม
กระสุนจริงออกมาไปโดนพี่น้องประชาชนโดยเกินเหตุเกินสถานการณ์ไปไกลเนี่ยนะ
อืม
หรือแม้แต่การยิงแก๊สน้ำตาแบบยิงแบบประทับบ่าเลยไม่ได้ยิง45องศาเหมือนเวลาโชว์สาธิตนะอันนี้ภาพมันฟ้องแล้วมันเข้าตัวทุกอย่างมันเพราะนั้นไม่แปลกหรอกที่ผบ.ตร.ต้องรีบมาปรับกลยุทธ์โดยด่วนเนี่ยแล้วก็
อืม ฮะ อ่า
ตลกดีนะไอ้ฉากหลังที่ว่าเป็น ตู้คอนเทนเนอร์ประเภทไอ้บ้านของผู้นำค่าเป็นประดุจไข่ในหินแต่ต้องไม่ได้ซึ่งจริงๆนะถ้าเอาเมื่อวานนี้เปิดออกไปแล้วก็ม็อบเขาจะเดินเคลื่อนไหวไปที่ หน้าร1รอทมมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะถ้าไปเย้ยวแสดงสื่อจนลักษณ์จะไปเผากระดาษเผาหุ่นเผาอะไรมันก็ได้แค่หน้าค่ายไหมคุณตุ้ม
อืมครับ
มันก็ไม่น่าจะทำให้มันเกิดความเสียหายอะไรกับหน่วยราชการถูกไหม
เข้าไปไม่ได้ อืม
เพราะฉะนั้น
พี่นาเหลืออีกสัก 2 นาทีครับ
ถึงได้บอกว่า 2 นาทีก็คือจะสรุปว่าแนวรบในด้านนอกสภาก็จะเป็นไปอย่างเข้มข้นเขม็นเกลียวมากขึ้น
อืม
ถ้า
ครับ
มีการ แบ่งแยกนะเรื่องของ กลุ่มก่อจลาจลก่อความไม่สงบวุ่นวายคุณก็จับไปดำเนินคดีไปทางม็อบเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเขาก็ไปเดินคู่ขนานกับการเคลื่อนไหวของขั้วประชาธิปไตยของเขาในเรื่องเรียกร้อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคาร์ม็อบทั่วประเทศไม่ว่าจะรวมตัวกันเรียกร้อง ไล่รัฐบาลประยุทธ์กับกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งจะทวีมีมากขึ้นไม่มีลด แต่ในขณะที่เกมในสภาลุงตู่อาจจะรู้สึกว่าเบากว่าเพราะว่า เดี๋ยวคุณดูนะจากการอภิปรายงบประมาณเนี่ยมันเหมือนเป็นการ
ฮะ
ซ้อมๆย่อยๆให้เราเห็นแล้วแหละว่าไอ้พรรคที่ลงแรงลงทุนลงหมัดเขย่าศอกเอาจริงๆคือพรรคก้าวไกลพรรคเดียวส่วนพรรคเพื่อไทยก็ดูงุมเงี้ยวเงี้ยวเมียวเมียวยังไงไม่รู้จะเป็นเสือได้จริงอย่างคำขู่ญัตติเนี่ยเขียนแรงมากนะคุณตุ้มญัตติซักฟอกเนี่ยโอ้โหเนื้อหาดูเดือดเผ็ดมันมากแต่ปรากฏว่าภายใต้
อ่า อืม อ่า โง่โอหังแหมอืม
ญัตติน่ะมันก็มีเต็มไปด้วยคอรหาเรื่องของดีลทางการเมือง สำหรับอนาคตข้างหน้าสำหรับพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐภายใต้การเดินเกมของบอกแล้วว่าผู้กองมนัสเนี่ยธรรมนัสพรหมเผ่าพอมาเป็นจับถูกที่ถูกเวลาไปวางผิดตำแหน่งเนี่ยแกก็
อืม อ่า
สำแดงอิทธิฤทธิ์ทางการเมืองได้เยอะพอสมควรนะ
อ่า
ทำให้การเดินเกมในสภาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอ่อนยวบไปเยอะแค่คอรหายากคุณตุ้มเพราะว่าแต่ชื่อเนี่ยคราวนี้ไม่มีพลเอก
ครับผม อืม
ประวิตรวงษ์สุวรรณไม่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม
นะแล้วก็
อืม
มันก็หวยไปออกที่เสี่ยต่อได้ยังไงไม่รู้แบบงงๆแปลกๆเจ้าตัวยังงงเลยวันที่โดนอ่ะ
อ่า
ในขณะที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เองเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
หลุด เออ
โควิดมากกว่าอีกและควรจะโดนมากกว่าเพราะว่าควบคุมอะไรก็ไม่ได้ทั้งของแพงทั้งชุดตรวจอะไรต่ออะไร
อืม
หน้ากากอนามัยก็ยังอึมครึมอยู่ผลสอบก็ยังไม่ออกมากระจ่างแจ้ง
อ่า
ตรงเนี้ยก็เลย
เดี๋ยวเรามาว่ากันในโอกาสหน้านะพี่นา
ต้องยกยอดไปว่าใกล้วันที่ศึกซักฟอกแล้วเนี่ยมีสายสนกลในอย่างไรแต่อย่างที่บอกว่า
อืม
ศึกในสภาบิ๊กตู่อยู่จะไม่ค่อย กลัวเท่าไหร่ไม่เหมือนกับ
อ่า
นอกสภากับ ผลที่แท้จริงของโควิดเนี่ยว่าจะปกปิดหรือว่าจะทำให้มันบดบิดเบือนผลไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
อืม อ่า
ผลไปถอนศัตรูจริงของเก้าอี้นายกคือพี่โควิด
ครับผม
-19 เท่านั้นสำหรับวันนี้ลาคุณตุ้มแล้วก็คุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าก็จะเข้มข้นขึ้นลากกลับเข้าไปในบรรยากาศการซักฟอกในสภาว่าจะเกิดขึ้นอะไรมีเกมยังไงเราจะมากราบเรียนท่านผู้ฟังกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับขอบคุณพี่นาครับ วันนี้ก็หมดเวลาของเราทีมข่าวหัวเห็ด ก็ต้องกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เหลียวหลังแลหน้า
โดยห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย